ครับเชิญครับท่านผู้ใหญ่เขตเพราะว่าคณะผู้บริหารก็ไปถ่ายรูปหมดแล้ว คนมีแววครับ เมื่อวานนี้ขายอ้อยครับ ได้ พ่วงหนึ่ง นะครับเมื่อวานนี้เอาอ้อยไปลงพ่วงหนึ่งครับ เจ๊หน่อยก็มาไหมวันนี้ นะครับ เจ๊หน่อยมาครับวันนี้ มาอาทิตย์ ทรัพย์เจริญ ทรัพย์เจริญเข้าชิง อาวุโสนะครับ เจ๊หน่อยอยู่ตรงไหนเจ๊หน่อย โอ้ ใครล่ะ เห็นบ่
ใส่อันนั้น
แต่ว่ามองไกลๆก็เห็นดอกคนงามอ่ะ เห็นแต่ไหนก็ได้มองแต่ไหนก็ได้เห็นดอก มีคนเดียวนี่แหละที่ถ้าเอาผู้ใหญ่อาเขตอยู่ว่ะ ตะกี้เราก็ยังโว้ยหาผือก็ไม่ได้เลย มันก็ไปไหนกันเจ๊หน่อยมาแม่ อยู่กองเลยว่ะดีแต่บาปได้บัดนี่เหลือแต่จะไปเอาไฟออกฝีออกได้บัดนี่ <laughs> แล้วนี่เด้อครับเด้อผมไปบอกเขาไว้แล้ว คนผู้ใหญ่เขตกับเจ๊หน่อยมากอ่ะลดให้เราเนี่ยอย่าไปคิดเราเพียงหลาย ขนาด พ่อใหญ่ คู่เรายังไปเอากะออกมาเนาะ คู่เวียดนี่แหละ ไปที่ป่านเราไปเอาออกหนาไขกวักไป
สวัสดีครับ
นะครับ ใช่ มือนี่โอ้มองนี่ไป ครับผมนะครับตอนนี้ก็ กำลังนะครับ
แต่เราที่มาอยู่สิคนละกาแฟเรา
น้องมดน้องมดจัดน้องมดจัด
นะครับ
บ่ให้เมียพอโจเข้าไปแล้ว สวัสดีครับ
โอ้รอบรองชนะเลิศครับเรามาชมนะครับราชบำรุงกับ ราชบุรณะนะครับ
ถามหาเจ้า
สี
นี่
เอาฮะ
ร้านนี้นี่เจ้าโอ้ยเสิร์ฟสวยเขาโฆษณาให้เขาเลย
โอ้โฆษณาทุกวันนี่แหละ
เนี่ย
ครับโฆษณาทุกวันบอกเบอร์โทรศัพท์ก่อน จำด้วยครับ093อะไร
พี่ครับ ยางรถยนต์ยูหัน ประโยชน์กับการไล่สร้างยังทันเลย
เนี่ย
ยางรถยนต์แม่นำมาได้ใส่ครับมาเห็นเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวพออันใหญ่จะมาเอา นั่นละ เดี๋ยวพออันใหญ่จะมาเอาเดี๋ยวให้พี่
โอ้ได้มาเลยครับ
เราสิปลูก
ได้มาเลยครับ
กาแฟเนาะ
ครับครับขอบคุณครับ
เราไปเอามาใส่บุ
ไหน ยางรถอ่ะ
ครับ
นะครับ ไปสีปาน
ร้านสมเกียรติ
นะครับศักดิ์สิทธิ์ถาวร ร้านเนเน่บิวตี้เนี่ยครับ093 469เขาออกได้หมดครับไฟ ผู้ใหญ่เขตจะไปเอาไฟออกนะครับ
ไฟปากดี
ไฟปากดีครับเพราะเจ๊หน่อยโอ้โหนอนอยู่น้ำกันก็ยังคุยหาอยู่
แม็กหมออ้อย เออ บวชน้องสาว บวชน้องชายได้หมด
ครับ
เออ ฝังหมดฝังนั่นฝังนี่ได้หมดเลย
อ่าพี่วิทย์จัดการ
เป็นไง
เบ้าไม่ใช่นี่ไม่ใช่
เบ้าเขาลองเพลงเพลง
เอาเมียฝรั่ง
เพลงอะไรฮะ
เพลงนี้ต้องร้องทุกปี
เมียฝรั่ง
แม่
ท่านกำนันอาเขตขอเอากำนันดี
กำนันต่อไปกำนัน
กำนันดีเข้ามา
มาที่กำนัน
ว่าที่กำนันขอเมียฝรั่งว่ากันว่า จัดไป ขึ้นท่อนไหนๆก็มาแล้ว
ลองเลยครับลองเลยครับ
ก็มาแล้ว
ดีใจเมียเราได้ผัวฝรั่ง ผัวเก่าละขี้เมาเสสังนี่สิ้นลูกลังแทบล้มละลาย การงานก็เสียลูกเมียไม่เคยสนใจ ก็คิดถูกแล้วสามไว้ที่ตัดสินใจที่ผัวชาวนา คนคอยประนามนินทายามหมิ่นผัวเดิมเช่นเหล้าเขากิน แต่ลูกเมียกินข้าวคลุกน้ำปลา ตบตีสามไป ทารุณกาดาเรื่อยมา เธอหนีไปพัทยาไม่นานกลับมาพร้อมผัวฝรั่ง
ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวต่อไปกับเราเดี๋ยวนักฟุตบอลไม่เตะฟุตบอล
ภาค
นะครับ
ภาคเลยภาค
ว่าได้ไปใส่มาใส่มาเบิ่งจักเทียบ้านอะไรสีดำนี่บ้านราช
บำรุง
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 โอ้ยตั้งแต่ไพศาลทองดีมันเลิกเล่นเยาวชนเรื่องเขาชิงทุกปี
ลูกศิษย์ครูวิทย์
เออไพศาลทองดีมาในวันนี้
เป็นลูกศิษย์เบิร์ด
ว้าย
เรียนอาวุโสครับ
ฮะ
ไพศาลเรียน
ไอ้ไพศาลทองดีอยู่ที่เดียวกันกับท่านพัฒนาแทนคนกลางนี่นะ
ครับกับท่านผู้กำกับ
ปื๊ดโถมันคือปีนเกี่ยวแต่ไพศาลเข้ามานั่นบ่
วายประมาณเดียว
โอ้
เป็นประตูพร้อมนะ
เป็นประตูพร้อมเอาตั้งแต่มันผันตัวเองมาเล่นเยาวอาวุโสเยาวชนเขาเข้าชิงตลอด
ครับ
ที่ว่าได้เขาชิงกันย้อนไพศาลนะตะวันน่ะ
ราชบุญนามีตีธรรมชัยเผาเหลือง
สีเขียวอ่ะ
ครับลูกศิษย์ครูวิทย์
โอ้ราชบุรณะครับบ้านเดียวกันกับครูวิทย์ครับนี่
ลูกศิษย์เบิร์ดเบิร์ด
ลูกศิษย์ผมมัดโดยเฉพาะไอ้ตีนี่เกือบติดทีมสวัสดิ์แจ็คมันก็ได้ตีอยู่ไหนดูก่อนหมายเลขอะไร
เบอร์หมายเลข 10ครับตี
หมายเลข 10เอาสังเกตดูดีๆครับธวัชชัยขาวเหลืองไอ้ตีเป็นกัปตันทีมนะครับ
ครูวิทย์ปั้นครูวิทย์ปั้น
ครูวิทย์ปั้นมันไปไหนมันจับทีมก่อนเลยได้ทำตัวสำรองก่อน มาวันนี้ครับอบตวราชมาโชว์ผลงานเพลงดูกันโชว์ผลงานเพลงนี่คนนี้ครับไอ้ตีธวัชชัยขาวเหลือง จริงๆเขาก็ทีมสวัสดิ์แจ็ครุ่นอายุไม่เกิน14 ปีนะครับเนี่ยนะหากินทั่วครับคนนี้ธวัชชัยขาวเหลืองเป็นทางด้านกาบซ้ายครับ 14 ปีเข้าซ้ายไปยกเข้ามา ดูคนดูเลยนะไอ้ตี ใส่สตาร์ทนี่ทวัชชัยพาวหลวงนะครับ เอามาวันนี้มาเจอกับทีม ราชบำรุงครับ หายไปหลายคนครับสมัยก่อนก็นู่นนะครับท่านสมบูรณ์มาการนะครับทีมเยาวชน พัฒนาแทนคนจัง เราผมดูก่อนตั้งแต่เปลี่ยนชุดมานี่มันใครเอ่ยใช่วันเดียวกับผมอยู่นี่
นั่นข้อมูลครับพี่
ฮะ
สองอันนี้ครับ
ตาก็ไม่ค่อยดีบ้างในตาก็ดีหายได้ดีเลย
ลืมโฆษณา
สบู่วิทยานะครับ ผลิตสบู่ขาย สบู่คูวิทย์ครับถูได้ถูดี
ถูยัง
ที่มาเห็นสบู่ ยี่ห้อสบู่วิทยาเพราะต้องการให้มันไปถูนั่นละ ตามอีหลีอีมัน ขันเจ้าเป็นอีหยังก็ได้นี่ของผู้สาวผู้หนึ่งเดียวหักเจ้าสิเป็นอีหยัง เป็นใครก็สิเป็นสบู่คนละมันต้องสิได้ถูหน้า ถูสุดแล้ว จึงมีผลิตภัณฑ์สบู่ วิทยาครับถูดีดี มีขายตามท้องตลาดไม่มีไม่ได้ทำการเรียนการสอนครับทำการเรียนการสอนทุกปีทุกวันครับเลยไม่ได้มา พอมาแล้ววันนี้นักเรียนหายไปใช้หมดเลยนักเรียนโรงเรียนบ้านลำเต็งครับไปรับทานอาหารกลางวันนะครับ
เด็กน้อยยังหลายเด็กน้อย
โอ้ เด็กน้อยก็หายมาเรื่อยๆยังหลายหายที่คน หายเกลี้ยงปั๊บไม่เหลือสักคนเลยครับไปใส่มือจะรีบมาโรงเรียนมาเก็บไม้เสียบลูกชิ้นช่วยกันนะ ประกาศเป็นสี่มือมาอีกมาแล้วครับลาประตูมองให้ผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูบอกว่ามันแค่นี้ไม่ต้องมาขึ้นอะไรกับกู วางยาวมาครับตรงนี้ออกทางกลับขวาให้กับผู้เล่นหมายเลข18เข้าไปตรงกลางบุกแข้งออกมา อยู่88โยนออกข้างมาครับ พ่อได้อาศัยจารุณีมาไป
จารุณีมาแล้ว
คนชื่อจารุณีครับนี่แหละพรีเซนเตอร์ขายสบู่วิทยา สบู่คูวิทนะครับสบู่คูวิทถูดีถูหน้าถูตาถูได้ทุกมอง
โอ้อันนี้ก็ได้
ถูอะไรก็ได้ คนที่มีกลิ่น เดี๋ยวผมดูก่อนหน้าขาวๆนี่ใคร
ชัชวาลคนพิมาย
ชัชวาลคนพิมายครับ เดี๋ยวผมดูก่อนหมายเลข99พี่ประมวล
ครับ98เลย <laughs> ผิดคนผิดคน
ไอ้โจ้ โจ้ไหนเย็นตลาดบำรุงหรือมันเป็นเคย
ลูกครูเพชรลูกครูเพชร
โอ้ลูกครูเพชรเหรอ โอ้ลาบสุขสันต์ลูกครูเพชรครูโจ้ ครูเพชรนี่เป็นแม่ทองไปเลย มาเตะราชบุรณะไม่เตะให้ทีมบ้านตัวเองเพราะผู้สาวมันอยู่ราชบุรณะ
ไอ้นี่ ปรเมศ
เราเมฆมาดูก่อนครับ
ปรเมศเพชรบุรีมาเล่นให้บ้าน
อยู่ที่ ผู้เล่นของ ราชบุรณะครับ ออกข้างมาลำเลียงเข้าไปตรงกลาง
ราชบุรณะเนี่ย
ลูกนี้โดนสกัดไว้45มาที่99ครับเข้าไปตรงกลางล็อกเข้าไปตรงกลางแม่ จ่ายลูกนี้ยังไม่ทันครับ ออกมาด้านซ้ายเดี๋ยวผมดูข้อมูลก่อนครับเพราะเด็กรุ่นนี้มันมาใหม่จริงๆไม่รู้ว่าใครเป็นใครต้องเตะออกมาก่อนครับนี่ มาอยู่ที่11ครับ11ลาบ ไอเสือครับนี่ เบอร์53นี่เสือ ที่วันจำได้หมดแต่ว่าเตะทุกอบตมันมีแฟนทุกอบต มันก็โพดกันแล้วโพดโอ้ยมันยิงแบบนี้มันยิงแบบเพชรสอดครับนี่
มาซอยมันบอก
ยิงเอาการยิงขึ้นไปบนฟ้าเป็นผู้ทำประตูสูงสุดครับนี่
ก็ได้กินข้าวจักแค่ผมมีคนซอย
ไม่ได้กินเขาเที่ยวบอกพี่ม่วน ไปก็ว่าไปบ้านไหนก็ได้ที่บ้านนั้นพี่ม่วน นี่ประกาศหาผู้ใดก็เอา เพราะว่าแต่ตัวจริงจะเป็นยังไงไม่รู้ไหนเราของรุ่นนี้รุ่นนี้อะไร เดี๋ยวสิว่าไป
เบารถเบารถเบาดียังดีเลย
เบาดีเบาไปลองเพลงไป
เจ็บคอเจ็บคอ
ชัยชนะ ไม่เท่าไหร่แต่มิตรภาพต้องมาก่อนเลยครับ คำคมขอคำคมชัยชนะไม่เท่าไหร่มิตรภาพเราสูงยิ่งพัฒนามึงจะลองมาเป็นผู้แพ้มึง แม่เราชนะก็ได้แล้ว อยู่ที่78ครับราชบำรุง78เทียนชัยแสงคำครับอีภูมิ ออกกำลังไว้ก่อนครับเลย แบ็คซ้ายเล่นสุด2-4-2ครับเนี่ย หัวดอกข้างมา11มาลูกนี้11ของราช บุรณะครับธันวาบุญยอ ลูกนี้ธันวาบุญยอ คู่อย่างเราคืองามมีแตงโมจินตลาวะ แตงโมหวานหวาน ลำเลียงเข้ามาครับลูกนี้มาอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลข5หมายเลข5นี่สุเทพ ยังอยู่ที่ราชบุรณะครับแดนกลางราชบุรณะของก็ได้ครับตรงนี้ล็อกเข้ามาลำเลียงเข้ามามาที่10ครับยศตีลังกามาลูกนี้ไม่คนโอ้ย ต้องเคลียร์สกัดออกก่อนครับปล่อยเขาตีลังกาเลยมีสิทธิ์เข้านะครับลูกนี้เป็นลูกคอร์เนอร์ของราชบุรณะ โยนเข้าไปครับไอ้ตีธวัชชัยขาวเหลือง ส่วนรักษาประตูของราชบำรุงไอ้หนึ่งครับเหมือนนั่นน่ะ
จำได้ว่าจะ
ลูกเสียแล้วโยนเข้ามาครับตีเขาไปก่อนครับนี่มาอยู่ที่วัดชัยเผาเหลืองไอ้ตั้งเป้าใต้ลิงไอ้โยนไปที่เสาสอง มาที่78ครับ78เทียนชัยชาลำ ขับเรือขึ้นมาครับ ที่ราชบำรุง มันปนเปลี่ยนกันอยู่ครับอยู่ที่หมายเลข15นิวัฒนา
บอกหมีก็ยังเล่นอยู่ในเยาวชนบอกหมี ลูกศิษย์สุพิษ
ได้มี
วันนั้น
ไอ้มีเลยเสียเนี่ย
บอกหมี
ไอ้มีใครนี่บ่ มีนายจงปงกลางนี่บ่ไอ้มี
เห็นอยู่ ลูกศิษย์เพิ่น
อยู่บ้านบูรณะนี่
ยังไม่ได้ขึ้นสูงอายุเลยหมี
เกินได้แล้วมันบ่เกิน
ไอ้ไพศาลมันขึ้นแล้วนะ ไอ้วิชัยจงโปกลางวินัยจงโปกลาง ตกใจยิ้มเชียงพี่ตุ้ยวะเอ้าตุ้ยสวัสดีครับ ท่านสมพงษ์ ประดับวงศ์ นี่ครับคนนี้ ลำเลียงมาที่วินัยจงโปกลางครับคนนี้อายุเท่าไหร่มัน40กว่าแล้วบอก
35
35เอา35ก็พอทนอยู่
38 ไม่ได้
มาอยู่ที่ธันวาบุญยอ
38มันน้องผมปีหนึ่ง
ธันวาบุญยอ
38แล้วบ่ปาดเนาะมันบ่ขึ้นเนาะ
มาให้ที่35ครับมัน 38 แล้ว
มันบ่จับเข่าเนาะ
38มันน้อง
วินัยจงโปกลางนี่
มันน้องผมปีหนึ่ง
ไม่ใช่ธรรมดาครับลูกนี้
เล่นได้เนาะ
เป็นลูกทุ่งของทีมราชบุรณะบ้านเดียวกันเลยราชบุรณะสมัยก่อนกับหมอภูละ
แม่นอยู่
99ครับทุ่มเข้ามา
บอลเมศเพชร
9